สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นการนำเสนอเลขดับ10ล่างสูตรที่9นะครับผมนะแนวทางย้อนหลัง10งวดทำไปพร้อมกันและก็สูตรในการคำนวณ10บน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 นี่ครับใช้หลัก10บนบวกกันนะ10บน10บนบวกกันนะครับ30ธันวาครับ0 0เป็น0ได้0เป็นเลขดับบวก19หลัก10เป็นเลข1เลขดับเป็นเลข0 0ดับ0ไม่มานะครับวันที่17มกราครับ2 2เป็น4ได้4เป็นเลขดับบวก15หลัก10เป็นเลข1เลขดับเป็นเลข4 4ดับ4ไม่มา1กุมภา9 9 18ได้8เป็นเลขดับบวก97หลัก10เป็นเลข9เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มา16กุมภาครับ0 0เป็น0ได้0เป็นเลขดับบวก39หลัก10เป็นเลข3เลขดับเป็นเลข0 0ดับ0ไม่มาแล้วก็วันที่1มีนาครับ0 0เป็น0ได้0เป็นเลขดับ73หลัก10เป็นเลข7เลขดับเป็นเลข0 0ดับ0ไม่มานะครับผมวันที่16มีนาครับผม3 3เป็น6ได้6เป็นเลขดับบวก19หลัก10เป็นเลข1เลขดับเป็นเลข6 6ดับ6ไม่มานะครับวันที่1เมษายนนะครับผม2 2เป็น4ได้4เป็นเลขดับ6 0 5หลัก10เป็นเลข0เลขดับเป็นเลข4 4ดับ4ไม่มานะครับแล้วก็วันที่16เมษายน7 7เป็น14ได้4เป็นเลขดับ6 5 6หลัก10เป็นเลข5เลขดับเป็นเลข4 4ดับ4ไม่มาแล้วก็วันที่2พฤษภาคม8 8 16ได้6เป็นเลขดับ6 1 8หลัก10เป็นเลข1เลขดับเป็นเลข6 6ดับ6ไม่มาแล้วก็วันที่2 16พฤษภาคม7 7เป็น14ได้4เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ